รักกันทุกท่านเลยนะคะ คิดถึงแฟนคลับที่น่ารัก ก็ขอขอบพระคุณนะคะ วันนี้พี่กุ้งก็นอนอยู่ที่ห้องเทพ นอนที่ห้องเทพจ้า ก็เมื่อคืนนี้ก็มีการทำพิธีสวดมนต์ไหว้พระนะคะ บางแฟนคลับบางท่านนะเข้ามาติดตามนะ อยู่ถึงตีหนึ่งตีสองในการทำพิธีไลฟ์สดสวดมนต์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณก็ถ้าใครได้รับชมคนนั้นก็จะมีบุญมีบารมีนะคะ เพราะช่วงนั้นก็จะมีองค์เทพท่านมามาลงในการ ร่วมในการสวดมนต์ภาวนา นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ช่วงนั้นก็ถ้าพี่กุ้งจะสวดมนต์ดึกๆนั้นก็จะเป็นช่วงที่สวรรค์นรกเปิดนะคะ วันนี้พี่กุ้งนะคะ ก็จะมา ให้กำลังใจแฟนคลับนะคะ ตอนนี้พี่กุ้งก็อยู่ที่บ้านเราไม่ต้องไปไหน เราก็อยู่หมั่นสวดมนต์ไหว้พระประจำนะคะ แล้วก็ทำใจให้สบายนะคะ คนที่หายเจ็บป่วยแล้วก็แสดงความยินดีด้วย อย่าง ดาราหลายคนก็หลุดพ้นจากไข้หวัดโควิด สิบเก้า เนาะ ก็ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลนี่ก็ เป็นสิ่งที่ดีมากๆได้บุญกุศลจริงๆนะคะ ถึงเราไม่ได้ทำบุญ ทำบุญใส่บาตรแต่เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ นี่ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง แล้วก็บุญที่สองเราก็ถ้าใคร มีโรคประจำตัวหรือมีไข้หวัดใหญ่หรือไม่ใช่ไข้หวัดโควิด เราก็น่าที่จะอยู่ที่บ้านรักษาตัวนะคะ อย่างพี่กุ้งนี้ก็ช่วงหนึ่งเป็นหนักเหมือนกันนะ ช่วงเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ แต่ไม่ใช่ไข้หวัดโควิด สิบเก้า นะ แต่พี่กุ้งก็มีอาการรุนแรงเหมือนกัน แต่พี่กุ้งก็มารักษากักตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะทำพวกสมุนไพรทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็แล้วดีพี่กุ้งก็จะย้ำเลยนะคะ คนที่เจ็บป่วยจริงๆนะ แล้วก็มีเกี่ยวกับปอดไม่ดีเนี่ย กุ้งแนะนำเลย กระเทียมเนี่ยกินได้ประมาณสักสิบหัวได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็เอาต้นหอมเนี่ยเอามาต้มใส่น้ำเลย ต้มสักสิบห้านาที แล้วก็กินต้นหอมเนี่ยแทนน้ำเปล่านะคะ คนที่เป็นไข้หวัดแบบขั้นรุนแรงเลยนะคะ พี่กุ้งจะช่วงพี่กุ้งก็ผ่านประสบตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็กักตัวเลย แล้วก็ส่วนน้ำมูกก็เหนียวเหนอะเลยค่ะ แฟนคลับ พี่กุ้งก็มาทานยาหอมยายาหอมยาธาตุเจดีนะคะ ลองไปซื้อที่ตามร้านขายยาดูนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็จะมีสเต็ปซิลยาอมด้วยนะคะ ก็คือแก้พวก ฆ่าเชื้อพวกไวรัสในลำคอ แล้วก็พี่กุ้งก็จะกินน้ำมะนาวนะคะ บีบมะนาว บีบน้ำมะกรูด น้ำมะนาว เกลือ น้ำผึ้ง เนี่ย ตอนนี้พี่กุ้งทานกับตลอดเลยค่ะ คือช่วงหนึ่งปอดพี่กุ้งก็ดังฮืดฮืดฮืดเนี่ย ทรมานมากนะคะ แล้วก็แม้แต่เราไอเงี้ยนะ โอ้โห กั้นปัสสาวะไม่อยู่เลย มันทรมานจริงๆนะคะสำหรับคนที่เป็นไข้หวัด หวัดใหญ่นะ ส่วนไข้หวัดโควิดนี่ก็น่ากลัว แต่ว่าเราอยู่ประเทศไทยสมุนไพรไทยเราเยอะแยะค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เราก็หมั่นออกกำลังกาย แล้วก็หมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระ หรือเป็นการนั่งสมาธิกรรมฐานก็ได้นะจ๊ะแฟนคลับนะ ก็เป็นกำลังใจพี่กุ้งก็นอนอยู่ที่ห้องก็ไม่ไปไหนค่ะ ก็แต่งตัวสบายๆเนี่ยค่ะ นอนนะคะ จ๊ะอีให้กำลังใจสู้ๆสู้ๆไปด้วยกันไม่นานหรอกค่ะแฟนคลับ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี และจะแฮปปี้มีความสุขนะคะ เราก็อดทนพี่กุ้งก็ช่วงนี้ก็ไม่มีรายได้อะไรในการค้าขายเลยนะคะ แต่ก็เราก็พอมีเงินเก็บไว้บ้างนะคะ แฟนคลับ แต่ก็ต้องรอดูถ้าเป็นพฤษภาขอนแก่นเขาเปิดก็ก็น่าที่จะ เอ่อ เปิดร้านนะ ถ้าเขา อนุโลมในการที่เราจะเปิด พี่พี่กุ้งขายแหนมคุกปอเปี๊ยะตือคาโคนะคะ แล้วก็จะมีหมี่กะทินะคะ ก็แฟนคลับคนที่อยู่ขอนแก่นก็รอกินอยู่นะ เดี๋ยวไม่เกินเดือนพฤษภานี่แหละค่ะ แต่ถ้าเปิดได้ก็จะเปิดนะคะ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ต้องรอมิถุนา นะคะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งนะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูง เนี่ยนอนอยู่ที่บ้านนอนอยู่ห้องเทพนะคะ แล้วก็บางทีก็นั่งถือศีลปฏิบัติไป แค่นี้เราก็จะไม่ลำบากกายลำบากใจเนาะ บ๊ายบาย